รัน
มึง
รันรัน
พิมพ์ อ๋อ
พี่โจหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นพิมจะแจ้งตำรวจ
มึงแจ้งมาเลยกูไม่กลัว
พี่ทำแบบนี้ทำไมอ่ะพี่เป็นบ้าอะไรอ่ะ
มึงอย่ามาแกล้งโง่หน่อยเลย ที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะพ่อแม่มึงหาวิธีให้มึงเลิกกับมันไม่ได้ไง ถึงต้องส่งสาไปหามันที่เมืองนอกอ่ะ
นี่ คุณรู้เรื่องสาไปหาผมที่เมืองนอกด้วยเหรอ
เออเขารู้กันทุกคนแหละ อีพิมพ์ก็รู้แต่รู้แล้วก็ไม่ทำหาอะไรเลย
เรื่องนี้รันไม่เกี่ยวนะ ที่คุณสาไปอ่ะเพราะอยากได้ค่าจ้างจากพ่อแม่พิมพ์ ไม่ใช่เพราะรันอยากให้ไป
เพราะอะไรกูไม่สนเว้ย กูแค่อยากให้มันออกไปจากชีวิตสาไปไกลๆเลย ชีวิตกูกับสาจะได้เหมือนเดิมสักที
พี่ก็ไปบอกคุณสาดิพี่มาทำร้ายรันทำไมอ่ะ
แต่ถ้ามันยังอยู่อ่ะสาก็ไม่ยอมลืมมันสักที ต้องไม่มีมันเท่านั้นทุกอย่างถึงจะจบ มึง
พิมพ์
รัน